ต้นตอสาเหตุของความอิจฉาริษยา ผู้ชายเนี่ย มันก็มีความอิจฉาริษยาได้เหมือนกันนะ ก็คือเห็นใครดีกว่าไม่ได้ เห็นใครดูดีกว่า ดูมีฐานะกว่า ดูมีความรู้ดีกว่า เขาก็พร้อมที่จะทำลายได้เหมือนกัน อืม หรือผู้หญิงก็มักจะอิจฉาเรื่องความสวยงาม อืม เห็นผู้หญิงคนไหน สวยงาม ผิวพรรณดี น่ารัก น่าเอ็นดู คนพวกนี้ก็มักจะอิจฉา ความอิจฉาเนี่ย หญิงยังไม่แน่ใจว่าแบ่งอายุเพศ วัย การศึกษาหรือเปล่า อืม เพราะความขี้อิจฉาริษยาที่พร้อมจะทำลายคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วอยากจะเป็นเหมือนคนอื่นเขา พอคุณอยากจะเป็นเหมือนคนอื่นเขา แล้วเจ้าของต้นฉบับเขาอะ เขาอนุญาตหรือยัง คุณอยากมาจะเป็น คุณอยากจะมาเป็นต้นฉบับ เป็นเหมือนต้นฉบับอะ คุณขออนุญาตเขาหรือยัง แล้วคุณเป็นตัวก๊อปปี้ ตัวสำเนาเนี่ย คุณเอารูปร่างหน้าตาสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยไปทำอะไร อืม เหมือนอย่างเทคโนโลยีทุกวันนี้เนาะ เอ ไอ อืม เอ ไอ เปลี่ยนหน้า อืม เราอาจจะใช้เพื่อความเล่นสนุกสนาน เพื่อความบันเทิง เพื่อหยอกล้อกับเพื่อนฝูงได้ แต่บางคนเอาเทคโนโลยีเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ก็อย่างเช่นพวกสแกมเมอร์ต่างๆ มิจฉาชีพ ที่เอารูปของคนอื่นเนี่ยไปหลอกมิไปหลอกเหยื่อ เพื่อเงินทอง อืม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเพื่อเงินทอง เพราะว่าเงินมันซื้อได้ทุกอย่างเนาะ อืม ส่วนใหญ่หลอกเพื่อเงินทอง หลอกเพื่อทำลายชื่อเสียง อืม หลอกเพื่อทำลายสิ่งดีๆที่เขามี นี่คือโทษภัยของการใช้เทคโนโลยี ก็เหมือนอย่างโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ถ้าผลิตออกมาแล้วไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆ แต่โฆษณาโอเวอร์ ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงเนี่ย เนี่ยแหละคือภาพมายา โลกมายา โลกของการละครภาพลวงตา ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่ค้นพบกับความเป็นจริง สินค้าผลิตภัณฑ์ที่ดีอ่ะ เขาผลิตออกมาเพื่อแก้ไขสิ่งที่มนุษย์ต้องการ สิ่งที่มนุษย์อยากได้ ทุกอย่างเลย แต่มนุษย์ที่ไม่ดีก็จะเอาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยไปโฆษณาไม่ดี ยังไงก็คือโกหก โกหกเพื่ออะไร เพื่อยอดขาย โกหกเพื่อให้เป็นที่สนใจ แล้วก็โกหกว่ามันใช้ได้ผลจริง จนการโกหกนั้นน่ะ มันส่งผลเสียกับสุขภาพร่างกายเซลล์ของมนุษย์ เหมือนอย่างในอดีตที่จะมีโฆษณาเรื่องผิวขาวเนาะ อืม แล้วไอ้ครีมผิวขาวเนี่ย เอ่อ มันก็ทำมาจากอะไรอะ กรด กรดพวกกัดกร่อนสิ่งสกปรกบนพื้นผิววัสดุแข็งๆอะ แต่คุณเอามาใช้กับเซลล์ผิวอ่อนของมนุษย์ นี่แหละมันก็ทำให้มนุษย์เกิดความเสียหาย เซลล์มนุษย์เกิดความเสียหาย เกิดความไม่สวยงาม ไม่ดูดี แล้วก็อาจจะเกิดความเศร้าความทุกข์ใจให้กับคนที่เขาใช้ แล้วไอ้เทคโนโลยีการเปลี่ยนหน้า อืม เทคโนโลยีการเปลี่ยนหน้า คนที่เอามาใช้ ก็เอารูปดารามาใช้ ใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อให้เขาโชว์โป๊ ให้เขาโชว์โป๊ อืม เอาหน้าเขาเนี่ยมาโชว์โป๊ แล้วผลคือยังไง ไอ้คนจินตนาการคนดูเนี่ย มันก็นึกว่ามันได้เสพสุขกับดาราจริงๆ อืม แล้วผลเป็นยังไง ผลก็คือมันก็คลั่งไคล้ดาราคนนั้นใช่ไหม อืม คลั่งไคล้ดาราคนนั้น แต่ดาราคนนั้นเขาไม่รู้เรื่องเลย นี่แหละเป็นสาเหตุนะ ว่าทำไมหญิงถึงยังไม่มีลูก ยังมีลูกไม่ได้ ถ้าโลกยังทำไม่ถูกต้อง ถ้าโลกยังยืนกรานที่จะทำไม่ถูกต้อง หญิงก็พร้อมที่จะฆ่าตัวตาย คนที่ขี้อิจฉาริษยาทำลายได้แม้แต่แม้กระทั่งคนอื่นเนี่ย มันต้องมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยนะ คุณไปทำลายเขาทำไมอ่ะ เขามาแย่งสิ่งดีๆไปจากคุณเหรอ เขามาแย่งความรัก เขามาแย่งความสุข เขามาแย่งเงินทอง เขามาแย่งชื่อเสียงของคุณไปเหรอ คุณถึงได้ต้องทำลายเขา มนุษย์อะ พอเซลล์มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็คงถึงจุดหนึ่งแหละที่เซลล์มันจะแก่ตัวลง แก่ตัวลง แล้วก็แย่ลง พอเซลล์ร่างกายมนุษย์มันแย่ลงอะ มันก็พลอยทำให้จิตใจมนุษย์แย่ลงไปด้วยนะ เพราะว่าตัวเราเริ่มจะแย่ลงแล้ว เริ่มมีความเจ็บไข้ได้ป่วย เริ่มไม่สบายกาย ไม่สบายใจ พอมนุษย์ร่างกายป่วย จิตใจป่วย อันเนี้ยคือแย่ที่สุดเลย แล้วมนุษย์ ที่ ขี้อิจฉาริษยาพร้อมจะทำลายคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่นะก็คือพวกคนแก่ พวกคนแก่ที่อยากทำลายเด็ก เพราะเด็ก เซลล์ใหม่ผิวดีกว่า เด็กผิวใหม่เด็กแรกเกิดผิวดีแน่นอน ถ้า เอ่อ ไม่ได้ใช้ชีวิต แบบแย่ๆนะ อืม ได้กินอาหารปกติ ได้กินสิ่งที่เป็นสิ่งที่สะอาด เหมาะกับเซลล์มนุษย์จริงๆ อันเนี้ยเซลล์ผิวเด็กอะ มันก็จะดี ตกเป็นเซลล์ผิวที่ดี อืม จะไม่เป็นเซลล์ที่ป่วย แล้วอวัยวะภายใน ร่างกายของเด็กอะ ก็ดี เพราะเป็นเซลล์เพิ่งเกิดใหม่ เป็นเซลล์ที่เพิ่งผลิตใหม่ และเพราะอย่างนี้เนี่ยแหละ พวกแก่ๆอ่ะ ผู้ชายอ่ะ มันถึงชอบเด็กผู้หญิงสาวๆ เพราะเด็กผู้หญิงสาวๆ อาจจะ เป็น ที่ ผลิตน้ำเชื้อ ไข่ของมันเนี่ย ได้ต่อ อืม แต่ทีนี้เนี่ย หญิงกำลังคิดอยู่ว่า ที่หญิงไม่สามารถมีลูกได้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังไม่ได้แก่มาก มันก็เป็นเพราะว่า ยังไม่เจอความรักที่แท้จริง จากผู้ชายที่หญิง ต้องการ การมีลูกได้ มันต้องเกิดจากความรักจริงๆ พ่อแม่รักกัน แล้วก็จึงมีลูกขึ้นมาได้ ถ้าวันใดวันหนึ่ง คนใดคนหนึ่งไม่รักกันแล้ว คนเป็นลูกเนี่ยแหละ จะตายลงไป เพราะลูกเกิดจากความรักของพ่อแม่ ถ้าชีวิตนี้ของหญิงทั้งชีวิต จะไม่มีลูกเลย นั่นก็หมายความว่า ยังไม่มีผู้ชายคนไหน ที่รักหญิงจริงๆ รักในสิ่งที่หญิงเป็น ผู้ชายแก่ๆอะ มักอยากได้เมียสาว เพราะคิดว่าเมียสาว จะอุ้มท้องน้ำเชื้อของเขาได้ แต่เขาไม่รู้หรอกนะว่า เด็กสาวอ่ะ เขาต้องการความรักยังไง เขาต้องการความรักจากผู้ชายแก่จริงๆเหรอ หรือผู้ชายแก่ ก็เห็นผู้หญิงแค่เป็นที่ผลิตลูก เพื่อไว้ใช้งานต่อ